สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับหลังจากที่ผมผ่านมรสุมไปแล้วอันนี้คือคลิปที่ผมอัดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับหมายถึงว่าคลิปก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนนี้ตัวผมถ้าท่านผู้ชมกำลังดูคลิปอยู่ผมอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าผมต้องไปแข่งเทนนิสที่ประเทศลาวแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่มันมันไม่ได้แบบว่ามันต้องอัปเดตรายวันขนาดนั้นเพราะว่านี่คือเรื่องของลีเองเจโรบอลครับลีเองเจโรบอลนี่ก็คือพี่น้องคนกลางของตระกูลบอลที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าในตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าอนาคตในการเล่นบาสของเขาจะไปไม่รอด ไม่ว่าตัวเขาจะอยู่ในจีลีกมานานขนาดไหนหรือแม้แต่มีแววว่าจะไปเล่นต่างประเทศเนี่ยก็ไม่สำเร็จนะครับก็คือทางด้านของลอนโซบอลพี่ชายคนโตบอกนะครับว่าเฮ้ยลิงเจโร่ไปเล่นบาสต่างประเทศเถอะอย่างน้อยได้เงินแล้วก็ได้สถิติอะไรเงี้ยมาเล่นอยู่ที่จีลีกตอนนี้มันไม่มีอนาคตอะไรอย่างนี้เลยลิงเจโร่ก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไรผมจะอยู่ที่อเมริกาต่อไปจะเล่นจีลีกอะไรอย่างเงี้ยคือดูแล้วสิ้นหวังอ่ะดูเหมือนคนดื้อด้านไม่รู้จะไปทางไหนต่อแต่สุดท้ายครับกลายเป็นว่าชีวิตของเขารุ่งโรจน์ในช่วงข้ามคืนซะอย่างนั้นเพราะหลังจากที่เขาเบนเข็มจากการเป็นนักกีฬาบาสมาสู่การเป็นแรปเปอร์เขียนเพลงขึ้นมาดังขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นทีมใน NBA อย่างชิคาโกบูลชาร์ลอตฮอร์เน็ตหรือแม้แต่ทีมของ เอ็น เอฟ แอล นะครับแบบทีมดีทรอยต์ไลออนอะไรเงี้ยก็เปิดเพลงของเขาระหว่างที่แบบทำการพักครึ่งหรืออะไรเงี้ยเพราะเพลงของเลงเจโร่ที่ชื่อว่า Tweak เนี่ยตอนนี้คือดังมากครับโดยเพลงของเลงเจโร่บอลนะครับถูกปล่อยมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็มียอดดูใน YouTube ประมาณ เก้า ล้านครั้ง แล้วก็ขึ้นเป็นเหมือนกับว่า top chart ของไอ้ Spotify นะครับของสหรัฐอเมริกาด้วยแล้วก็ตามเมืองต่างๆรวมไปถึงนักกีฬาต่างๆเนี่ยก็มาเล่นเพลงของเขาเวลาที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะฟังก่อนที่จะแข่งใส่หูฟังอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลครับทำให้ลิงเจโรบอลได้รับสัญญาก้อนโตจากค่ายเพลงนะครับที่ชื่อว่า Def Jam and Universal Music Group ซึ่งตรงนี้ได้รับสัญญาถ้ารวมมูลค่าทั้งหมดนะครับคือ สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้แบ่งเป็น สอง ส่วนคือเงินการันตีที่ลิงเจโรได้แน่ๆเลยคือ แปด ล้านคือแบบเซ็นสัญญาเนี่ยได้เลย แล้วก็อีกประมาณ ห้า ล้านเนี่ยคือเหมือนกับพูดถึงในอนาคตว่านายจะต้องทำแบบนี้ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ถึงจะค่อยๆ ให้เงินมาทีหลังนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นให้แบบไหนก็ตามการได้รับสัญญาแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เพราะว่าก่อนหน้านี้เตียริงโจโรบอลเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทางหรือไม่มีการพูดถึงในวงการเพลงเลย แต่อยู่ดีเขาทำเพลงขึ้นมาปุ๊บดังปัง ยังขนของต่อเรื่อยๆ รอขนของแป๊บ และสำหรับการประสบความสำเร็จครั้งนี้นะครับ ก็ต้องยกเครดิตให้กับทางด้านของลอนโซบอลพี่ชายคนโตครับ ที่แบบว่าเหมือนสนับสนุนน้องเต็มที่ครับ คือเราจะเห็นในคลิปนี้ครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ ตัวลอนโซบอลเนี่ยถ่ายคลิปพร้อมกับเปิดเพลงของน้องชายทวิกเกอร์เนี่ยแบบแล้วก็เต้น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 อยู่ในห้อง locker room ของทีมชิคาโกบูลนะครับก็เป็นไวรัลขึ้นมา อันนี้คืออัพมานานแล้วแหละ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ตัวลินโจโรบอลขึ้นให้นะครับก็คือว่าเขาขึ้นว่าตัวลอนโซบอลเนี่ยคือคนที่เขียนเนื้อเพลงให้กับเขา คนก็แบบตกใจเฮ้ยโอ้โหลอนโซบอลมันเขียนเพลงโหดจังว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะสไตล์เพลงที่ชื่อว่า Tweaker ของลินโจโรบอลนะครับมันมีกลิ่นอายของแบบว่ายุค สองพัน ต้นๆนะครับประมาณ สองพันสี่ สองพันสาม อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้คนในวัยอายุแบบประมาณ ยี่สิบ ปลายๆรวมไปถึง สามสิบ กลางๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมาก แล้วคนที่ชอบมากหนึ่งคนเลยก็คือทางด้านของเดเมียนลิลลาร์ดเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยคือนักบาส เอ็น บี เอ ที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อในแง่ของการเป็นแรปเปอร์ครับเขาเคยถูกขนานนามว่าเป็นแรปเปอร์มือหนึ่งในฐานะของการเป็นนักบาสอีกด้วย แล้วก็แบบว่าเหมือนไป beef ไปทะเลาะกันกับแช็คเพราะว่าแช็คบอกว่าเฮ้ยในฐานะแรปเปอร์เนี่ยผมน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะไม่ใช่เดเมียนลิลลาร์ดนะเพราะว่าเพลงแรปที่แช็คเคยร้องเนี่ยเคยขายได้ถึงประมาณแบบเป็นแบบล้านอัลบั้มอย่างอัลบั้มแรกนะครับที่ชื่อว่า Shaq Diesel นะครับก็สามารถเข้าสู่ระดับเขาเรียกอะไรคือมันมีดีกรีอยู่เขาเรียกว่า Platinum Album นะครับ Platinum Album ก็คือสามารถขายได้อย่างน้อย หนึ่ง ล้าน unit คือ หนึ่ง ล้านก๊อปปี้นะครับและอัลบั้มที่สองนะครับคือ Shaq Fu The Return นะครับก็คือเป็นได้ Gold Album ก็คือขายได้อย่างน้อยเนี่ยห้าแสน unit หรือ ห้าแสนก๊อปปี้นะครับตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัวแช็คบอกเฮ้ยผมเนี่ยเป็นแบบอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่พอแช็คมาฟังไอเพลง Tweaker เนี่ยแช็คก็ชอบเหมือนกันนะคือตอนนี้มันกลายเป็นว่าเพลง Tweaker ของลิเจโรบอลดังมากที่สหรัฐอเมริกานะครับก็เลยทำให้เขาได้รับสัญญาก้อนโตอันนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับเครดิตในการที่บอกว่าลอนโซบอลเป็นคนเขียนแบบเนื้อเพลงอะไรตรงนี้นะครับลอนโซบอลออกมายืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนเขียนเพลง ถ้าสมมุติจะให้เครดิตเขาในแง่ของอัลบั้มนี้เพลงนี้นะครับก็ขอแค่แบบว่าไอ้นั่นเฉยๆแบบ art ปกอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาเป็นมีส่วนร่วมในการช่วยแต่ว่าในการเขียนเพลงเนี่ยจริงๆแล้วลินเจโรบอลเป็นคนเขียนไม่ใช่เขานะครับเพียงแต่น้องชายอาจจะแบบใส่มาเพื่อแบบให้เป็นเครดิตให้แบบว่าเออชอบพี่ให้พี่ชายอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่นะอันนี้คือผมเดาเองนะอาจจะแบบว่าสมมติแบบลินเจโรบอลอาจจะได้แนวคิดในการเขียนเพลงมาจากพี่ชายไงก็เลยเหมือนกับว่าให้เกียรติไงว่าพี่ชายเป็นคนเขียนเพลงทั้งที่จริงๆตัวเองเป็นคนเขียนอะไรแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยินดีนะแสดงว่าสามพี่น้องตระกูลบอลเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะครับทั้งพี่ชายคนโตพี่ชายคนกลางแล้วก็น้องชายคนเล็กนะครับโอเคบางคนบอกเฮ้ยลอนโซบอลไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างน้อยคือคุณได้เข้า เอ็น บี เอ อ่ะแล้วก็ได้รับสัญญาแบบเงินแบบโอ้โหเนื้อออกปะมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับจบเรื่องของตระกูลบอลมาดูที่เควินดูแรนต์กันหน่อยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเควินดูแรนต์แกมีปัญหาครับในเรื่องของวิธีการเล่นคือเควินดูแรนต์เนี่ยหลังๆแกเริ่มที่จะโดน double team เยอะหลายทีมเนี่ยเวลามาป้องกันแกอย่างทีมล่าสุดที่เจอก็คือชาร์ลอตฮอร์เน็ตนะครับจริงๆไม่ใช่ทีมล่าสุดหรอกเดี๋ยวฟังผมให้จบก่อนนะล่าสุดเนี่ยที่เควินดูแรนต์ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องที่ว่าโดน double team เยอะเนี่ยนั่นก็คือตอนที่แข่งชนะทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตแกบอกว่าทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยเริ่ม play มาเนี่ยก็มา double team เลยยังไม่ทันได้แบบเนื้อออกปกติเอา quarter หนึ่ง quarter สองอาจจะแบบเล่นเรื่อยๆก่อนแล้ว quarter สาม quarter สี่ค่อยมาเอาจริงค่อยมาแบบสับแผนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าทีมฮอร์เน็ตเนี่ยเริ่มต้นมา double team ใส่เควินดูแรนต์เลยเควินดูแรนต์ก็บอกเฮ้ยมันใช่เหรอวะทำไมมึง double team อะไรอย่างงี้วะซึ่งโดยส่วนตัวเขาบอกว่ามันก็ทำได้นะแล้วเขาก็มองในแง่ดีว่ามันถือเป็นการให้เกียรติแสดงว่าคุณมองว่าผมเล่นเก่งไงคุณแบบมา double team ผมใส่ตั้งแต่แรกแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ชาร์ลอตฮอร์เน็ตก่อนหน้านี้หลายๆทีมก็ทำกับเขาแบบนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำแบบนี้มันก็ดีแต่ขอเตือนไว้หน่อยนะครับว่าคุณจะมาป้องกันผมแบบนี้ตลอดไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนผมในทีมหลายคนเนี่ยเขาก็เล่นได้ผมสามารถชิกบอลจ่ายบอลคือจ่ายบอลให้คนอื่นยิงแล้วคุณรู้จักกฎของค่าเฉลี่ยหรือเปล่าถ้าสมมติคุณปล่อยให้คนอื่นแบบในทีมผมอ่ะยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพวกเขาไฟมาใจมารับรองพวกเขาเก่งพวกเขาโหดอย่างแน่นอนอันนี้ผมก็เลยขอเตือนฝั่งตรงข้ามนะครับที่จะมา double team ผมบ่อยๆนะครับ <laughs> แต่สุดท้ายเควินดูแรนต์ก็บอกนะครับว่าจริง ๆ แล้วคือผมก็อยากเล่นด้วยนั่นแหละ ผมก็อยากยิงอยู่คือไม่ต้องไม่ต้องป้องกันผมขนาดนั้นหรอก <laughs> แต่ก็เข้าใจว่านี่คือการตัดสินใจในแง่ของวิธีการที่ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ทีมได้รับชัยชนะ เพราะว่าการที่ปล่อยให้คนอื่นยิงอ่ะมันดีกว่าการที่ปล่อยให้เควินดูแรนต์ได้ยิงอย่างแน่นอน ซึ่งประเด็นนี้ตัวเดวินบุ๊กเกอร์เองก็ออกมาเห็นด้วยนะครับว่าเออถ้าเขาเป็นคนป้องกันเควินดูแรนต์อะไรเงี้ยแบบเป็นเป็นทีมฝั่งตรงข้ามเขาก็น่าจะทำแบบนี้แหละเพราะเควินดูแรนต์เป็นคนที่แบบว่าเป็น scorer ที่โหดจริงๆอะไรอารมณ์ประมาณว่าอวยเพื่อนร่วมทีมอะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับเรื่องของฟีนิกซ์ซันเนี่ยมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทีมเองถ้าพูดถึงว่าประสบความสำเร็จไหมมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ทุกคนคาดหวังไว้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบรดลีย์บิลอะไรเองก็แบบตกไปเป็นสำรองแบบเล่นแบบดูเหมือนจะถูกเทคือแบบมันไม่ได้เป็น big three อย่างที่ทุกคนคิดไว้ถูกไหมครับแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้มีข่าวออกมาด้วยครับริชาร์ดเจฟเฟอร์สันครับริชาร์ดเจฟเฟอร์สันคืออดีตผู้เล่น Golden State Warriors คลีฟแลนด์คาวาเลียร์ชุดได้แชมป์เนี่ยก็ค่ะเอาขึ้นหน้าเนี่ยก็คงคุ้นๆหน้ากันดีนะครับริชาร์ดเจฟเฟอร์สันเนี่ยตอนนี้ก็เป็นแบบนักวิเคราะห์อะไรของพวกช่องข่าว ซึ่งแกก็บอกนะครับว่ามีกลิ่นตุๆมาว่าเดวินบุ๊กเกอร์กับเควินดูแรนต์จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่ได้ลงรอยกันนะครับเขาไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับเขาไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าอยู่ทีมด้วยกันเฉยๆไม่ได้แบบว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆเหมือนมีความขัดแย้งบาดหมางในใจแต่ว่าตรงนี้ตัวริชาร์ดเจฟเฟอร์สันบอกว่ายังไม่ขอลงรายละเอียดเยอะเพราะว่านี่เพิ่งเป็นแบบว่าได้ข่าวมาแบบแงะๆมาแงะๆมาเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะมาย้อนดูว่าเอ๊ะมันมีมูลจริงๆก่อนหน้านี้ไหมตัวเดวินบุ๊กเกอร์เองเคยให้คำสัมภาษณ์เหมือนกันครับประมาณช่วงเดือนก่อนว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่ผมมาเล่นกับเควินดูแรนต์แล้วก็แบรดลีย์บิลเนี่ยมันก็มีเรื่องที่น่าหงุดหงิดอยู่เฮ้ย หงุดหงิดอะไรวะเดวินบุ๊กเกอร์เดวินบุ๊กเกอร์ไม่ได้พูดในเชิงแง่ลบนะครับแต่พูดเหมือนประมาณว่าตัวเองจำเป็นจะต้องปรับวิธีการเล่นอยู่พอสมควรเพราะว่าอะไรเพราะว่าการมีทั้งเควินดูแรนต์และแบรดลีย์บิลเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่สามารถยิงแบบต่อเนื่องได้เหมือนเมื่อก่อนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็น scorer หลักคนเดียวได้รับบอลมายิงยิงยิงจะยิงสองครั้งสามครั้งติดอะไรเงี้ยไม่มีใครว่าอะไรเพราะว่ามันคือหน้าที่ของเขาแต่ว่าพอมาเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าถ้าสมมติเขายิงสองลูกติดแล้วเนี่ยเขาจะต้องเริ่มคิดอยู่ในหัวแล้วว่าเฮ้ยทีมเรามี เค ดี อยู่นะทีมเรามีแบรดลีย์บิลอยู่นะจำเป็นจะต้องให้สองคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับการเล่นใน play ต่อไปด้วยมันเลยกลายเป็นว่าเขาจำเป็นจะต้องปรับวิธีการเล่นอยู่พอสมควรแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบยิง streak กับยิงแบบติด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 ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับในความเป็นจริงคือทางเทคนิคอ่ะถ้าทางเทคนิคมันก็ทำได้แหละถ้าคุณอยากจะแบบยิงติดติดกันผมว่าเควินดูแรนต์แบรดลีย์บิลแล้วก็คงไม่ว่าถ้าคุณแบบ hot hand อะไรเงี้ยแต่ว่าในแง่ของแบบมารยาทความใจหมาอะไรเหมือนเล่นบาสตอนเย็นน่ะมึงจะยิงเอาดิมึงได้บอลมามึงยิงได้บอลมามึงยิงมันก็ได้แต่ว่าเคมีในทีมมันก็อาจจะเสียซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเหตุผลครับที่ทำให้เกิดเบาะแสข่าวอันนี้ขึ้นมาหรือเปล่าว่าเอ้ยเควินดูแรนต์กับเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยเขาไม่ค่อยลงรอยกันแบบข้างในใต้พรมอ่าเป็นปัญหาใต้พรมแต่ว่าตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบขายข่าวขึ้นมามั่วซั่วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับตรงนี้ผมก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเควินดูแรนต์เองก็ออกมาบอกนะครับว่าอยากได้ให้จิมมี่บัตเลอร์มาอยู่กับทีมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเอ๊ะอยากจะได้แบบคู่หูคนใหม่มาหรือเปล่าประมาณนี้นะครับตรงส่วนเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยตัวผมให้น้ำหนักอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะเพราะว่าริชาร์ดเจฟเฟอร์สันก็พูดขึ้นมาลอยๆอ่ะจริงๆมันต้องรอดูอนาคตอ่ะเหมือนข่าวไอ้ TikTok จะขายบริษัทให้กับอีลอนมัสก์อ่ะ คือถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ตามข่าวคืออันนี้ผมขอนอกเรื่องบาสนิดหนึ่งคือเมื่อประมาณแปดเดือนก่อนมันไปดูช่องในอาร์มก็ได้ประมาณ แปดเก้า เดือนก่อนเนี่ยมันมีข่าวว่าเนี่ยทางด้านของสหรัฐอเมริกาจะบีบให้ TikTok เนี่ยที่เป็นบริษัทของจีนเนี่ยต้องขาย TikTok ในส่วนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้คนในอเมริกาหรือไม่ก็ถูกแบนออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะแบบความปลอดภัยของประเทศสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นคนก็ปั่นกันบอกเฮ้ยอีลอนมัสซื้อเลยอีลอนมัสซื้อเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่าเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข่าวเป็นจริงเป็นจังเลยนะว่าทางด้านของ TikTok ของประเทศจีนน่ะจะมาขาย TikTok ใน part ของอเมริกาให้กับอีลอนมัสอะไรเงี้ยคือแบบเป็นข่าวเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาเลยถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้หมายถึงว่าเมื่อวานนี้ของผมที่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยจะมีการออกมาเปิดเผยจากฝั่งของ TikTok เองบอกว่าเฮ้ยอันนั้นมันเป็นแบบเรื่องแต่งขึ้นมาไม่มีเรื่องจริงไม่มีมูลความจริงอะไรเลยที่แบบเราจะขายให้กับอีลอนมัสอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันมีมูลอะไรแบบนี้ขึ้นมาแสดงว่ามันต้องมีแบบมีเค้าโครงขึ้นมาหน่อยมันถึงมีคนพูดขึ้นมาใช่ไหมดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่บอกว่าเควินดูรันกับเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยถึงมันจะดูเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆเนี่ยเขาคงไม่พูดขึ้นมาถูกไหมครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ให้ชวนคิดชวนฝันกันนะครับในขณะที่ทางด้านของ Milwaukee Bucks ครับที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเอาจริงๆ Milwaukee Bucks เนี่ยผลงานดีขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับช่วงแรกของฤดูกาลที่ในช่วงต้นฤดูกาลพวกเขาเปิดตัวได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคือชนะเกมแรกซิกเซอร์ใช่ไหมแล้วก็แพ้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 รัวๆเลยแพ้หกเกมติดในช่วงต้นฤดูกาลนะท่านผู้ชมจนคนเนี่ยก็มาแบบคอมเมนต์ด่าผมไหนบอกว่า Milwaukee Bucks ปีนี้จะมาเล่นดีไงว่ามึงแพ้หกเกมติดนู่นนี่นะแต่มาพอช่วงหลังๆพอเริ่มแบบเข้าฟอร์มโอ้โหชนะรัวล่าสุดยานิสคือแบบทำ triple double ครั้งที่ห้าสิบของอาชีพซึ่งถ้าหากว่าเราดูแค่ภาพรวมแบบนี้เนี่ยทุกอย่างมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่ว่ามันมีสถิติอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือทีม Milwaukee Bucks ในฤดูกาลนี้ไม่ชนะทีมใหญ่เลยในฝั่งของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กนิกส์ไม่ว่าจะเป็นบอสตันเซลติกแล้วก็คลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยพวกเขาเวลาเจอทีมแบบเนี่ยสามทีมเนี่ยแพ้หมดเลยเจอมาแปดเกมเนี่ยเป็น แปดศูนย์ เลยคือไม่เคยชนะเลยนักข่าวก็เลยไปถามว่าเฮ้ยพวกคุณน่ะไหวไหมหมายถึงว่าเออทีมพวกคุณจริงๆก็ถือว่าเป็นทีม big name เหมือนกันเพราะถ้าให้พูดกันตามตรงทีม Milwaukee Bucks เนี่ยก็ถือเป็นทีม big name เหมือนกันในฝั่งตะวันออกถูกไหมครับแต่ว่าพอมาเจอทีม big name เหมือนกันเนี่ยกลับแพ้หมดเลยคือแบบเนี้ยมันจะไหวไหมอะไรเงี้ยตัวด็อกริเวอร์ก็แบบ <laughs> หัวเราะก็บอกว่าเฮ้ยพวกคุณพวกคุณจะเอาสถิติแบบนี้มาพูดไม่ได้คุณไปพูดกับโค้ชคนไหนโค้ชคนนั้นเขาก็หัวเราะหมดแหละอย่าไปคิดเยอะแล้วก็บอกว่าไอ้สถิติแบบนี้คุณพูดไม่ได้มันเป็นเหมือนเรื่องแต่งขึ้นมาแบบหาเรื่องให้มาพูดให้มีเป็นประเด็นเฉยเพราะว่าอะไรเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะพอเข้ารอบเพลย์ออฟอ่ะถ้าพวกเราเล่นดีๆพวกเราตั้งใจเล่นอ่ะพวกเราก็สามารถเอาชนะทีมพวกนั้นได้เย็ดดอ แต่ <laughs> ตอนแรกผมอ่านมาเชี่ยด็อกริเวอร์แม่งมั่นใจจังวะแต่พอมีคำว่าแต่เท่านั้นแหละด็อกริเวอร์พูดว่าแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าในการเจอนิวยอร์กนิกส์ครั้งที่สองครั้งล่าสุดที่พวกเราเพิ่งแข่งมาเนี่ยพวกเราก็ใส่เต็มที่แล้วนะครับแต่พวกเราก็แพ้ <laughs> เอ้า ไหนตอนแรกบอกว่าถ้าเจอรอบเพลย์ออฟแล้วตั้งใจเล่นเล่นดีๆ เราก็ชนะได้ไง ผมก็แบบเอ้าทำไมมันดูแบบว่าย้อนแย้งยังบอกไม่ถูก คือด็อกริเวอร์กำลังจะบอกว่าครั้งล่าสุดที่เจอกับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยก็คือตั้งใจเต็มที่แล้วนะไม่อยากแพ้นะ แต่สุดท้ายก็ยังแพ้ขาดอยู่ดี แล้วก็แพ้แบบโอ้โหดูดิขาดลอยเดี๋ยวร้อยสี่สิบต่อร้อยหกอ่ะคือแบบสู้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวนี้ด็อกริเวอร์ก็บอกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็หาทางแก้ได้ ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ว่าผมมาแพ้แบบรอบนี้แล้วผมก็แบบนอนไม่หลับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ทุกคนต่างรู้ดีครับว่าเรายังมีหนทางอีกไกล เราจำเป็นจะต้องปรับปรุงทีมและตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผมเองที่ผมจะต้องหาทางค่อยๆ ปรับทีมเพื่อที่จะไปสู้ต่อในรอบเพลย์ออฟเหมือนจะพูดประมาณว่าเราน่ะสู้เต็มที่แล้วในฤดูกาลปกติ แต่แพ้น่ะไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายไอ้ที่มันขีดเส้นตายจริงๆอ่ะที่ต้องวัดใจจริงๆอ่ะมันคือรอบเพลย์ออฟครับยิดโด มิลกี้บัคส์ว่ะ ด็อกริเวอร์ว่ะ เจอการตอบแบบว่าจริง ๆ จะตอบแบบผยองนะ แต่ไอ้คำว่าแต่ข้างหลังอ่ะผมมองว่าคือถ้าเขาจบประโยคแค่ว่า เอ้ย ถ้าสมมุติว่าผมเจอนิวยอร์กนิกส์เจอบอสตันเซลติกเจอคลีฟแลนด์คาวาเลียในรอบเพลย์ออฟแล้วแบบเล่นดีๆ ตั้งใจเล่นดีๆ พวกผมก็สามารถเอาชนะได้ มันจะดูแบบว่าแง่ลบเกินไปไงด็อกริเวอร์ก็เลยแถมมานิดนึงเหมือนประมาณว่าแบบเออผมก็เต็มที่แล้วนะครับแพ้พวกเขาเพราะว่าผมคือแพ้จริงๆแต่เดี๋ยวแต่ว่าคิดว่ายังทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบก็เหมือนให้เกียรติฝั่งตรงข้ามอีกนิดนึงแต่พอเรามาดูสถิตินะครับเนี่ยครับคือล่าสุดนะครับในเฉพาะในฤดูกาลนี้นะครับมิลกี้บัคส์ครับเจอบอสตันเซลติกก็แพ้ สามศูนย์ เจอนิวยอร์กนิกส์แพ้ สองศูนย์ แล้วก็เจอคลีฟแลนด์คาวาเลียก็แพ้ สามศูนย์ เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แฟนบัคส์เองก็อาจจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านั่นแหละ อย่าไปคิดเยอะนะครับด็อกริเวอร์บอกผมเอาอยู่ครับผมเอาอยู่ผมอดีตแชมป์ปี สองพันแปด พาบอสตันเซลติกคว้าแชมป์มาแล้ว ปึ้ง จบเลยแล้วกัน